เดี๋ยวมาดูเรื่องราวที่น่าสนใจตรงนี้กันสักหน่อยค่ะ
ครับ
ทางสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ได้เดินหน้าผลักดันให้เกิดวัฒนธรรมความปลอดภัยไปทั่วประเทศเลยนะคะ จากภาคอีสานสู่ภาคเหนือและล่าสุดที่ภาคใต้ค่ะ กับการจัดงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยในส่วนภูมิภาคจังหวัดสงขลาประจำปี 2568 นะคะ โดยมีเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิดงานเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมาค่ะ นายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้มอบหมายให้นายสุรสิทธิ์นิธิวุฒิวรรักษ์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดงานนะคะ เป็นงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยในส่วนภูมิภาคจังหวัดสงขลาประจำปี 2568 ค่ะ ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตสงขลาจังหวัดสงขลาเพื่อผลักดันให้เกิดวัฒนธรรมความปลอดภัยในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งยังเผชิญความเสี่ยงในหลายมิติเลยนะคะ โดยมีนายจิรวัฒน์มณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน หรือสสปท.พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสงขลาร่วมให้การต้อนรับค่ะ โดยนายสุรสิทธิ์ได้กล่าวภายในงานว่ากระทรวงแรงงานให้ความสำคัญกับการส่งเสริมความปลอดภัยในการทำงานอย่างยั่งยืนในทุกภาคส่วนของประเทศ โดยมุ่งเน้นการลดอุบัติเหตุและโรคจากการทำงานในทุกประเภทกิจการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรม เกษตรกรรม หรือแรงงานนอกระบบ การจัดงานในครั้งนี้จึงเป็นนกลไกสำคัญค่ะ ในการเผยแพร่องค์ความรู้ ส่งเสริมและยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยให้เกิดขึ้นอย่างทั่วถึงและต่อเนื่องนะคะ คุณผู้ชมคะทางด้าน นายนันทชัย ปัญญาสุรฤทธิ์ผู้อำนวยการสสปท.บอกว่าภาคใต้ยังคงเป็นพื้นที่ที่มีความท้าทายด้านความปลอดภัยในการทำงานค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มแรงงานประมง และโรงงานยางพารา หากแรงงานไม่ได้รับการคุ้มครอง หรือเข้าถึงระบบความปลอดภัยอย่างเหมาะสม ย่อมส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ
สำหรับสสปทเองนะครับได้เดินหน้าขับเคลื่อนในโครงการ Zero Accident Campaign นะครับอย่างต่อเนื่องในทุกภูมิภาค ส่งผลให้สถานประกอบกิจการจำนวนมากครับสามารถลดสถิติอุบัติเหตุจากการทำงานลงได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยในพื้นที่ภาคใต้เองนะครับก็มีสถานประกอบกิจการจำนวนมากที่เข้าร่วมโครงการอย่างแข็งขัน สะท้อนถึงเจตนารมณ์ร่วมกันครับในการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้อย่างรากลึกการจัดงานครั้งนี้ฮะไม่เพียงแต่มีการบรรยายเชิงวิชาการจากผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับแต่ยังมีการแสดงนิทรรศการและการสาธิตอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยกิจกรรมแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อเสริมสร้างระบบความปลอดภัยอย่างยั่งยืนและรองรับครับการเติบโตทางเศรษฐกิจในอนาคตอีกด้วยครับ
กระทรวงแรงงานเนี่ยก็ต้องอาศัยในภาคพื้นที่นะครับสถานประกอบการภาคราชการในพื้นที่เนี่ยได้ร่วมมือร่วมไม้กันในการดำเนินงาน แล้วก็ เรียกว่าใช้ทรัพยากรใช้เพิ่มพูนองค์ความรู้เนี่ยนะครับ สร้างความตระหนักในเรื่องเหล่านี้ให้มากขึ้น แล้วก็ทำยังไงที่จะทำให้สถานประกอบการเนี่ยนะครับมีความปลอดภัยเป็นศูนย์ ซึ่งจะก้าวไปสู่วัฒนธรรมความปลอดภัยให้เต็มที่มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือทางกระทรวงแรงงานนั้นเราพยายามอย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว